ช่วงความมหัศจรรย์แห่งผู้สร้าง สนับสนุนโดยโรงแรมนูโวซิตี้
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์เวลาดีเช่นนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องของโลกที่ว่ากลมหรือแบนในอดีตที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่ถกเถียงกันมาอย่างตลอด แต่ว่าคัมภีร์อัลกุรอานนั้นได้บอกเป็นนัยยะให้เราทราบเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีก่อนแล้วว่าโลกนั้นมีสันฐานกลม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมสารคดีชุดมหัศจรรย์แห่งผู้สร้างตอนโลกกลมได้เลยครับ
โลกมีสันฐานกลม นัยยะที่พระผู้เป็นเจ้าบอกไว้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อน ในยุคก่อน มนุษย์เชื่อว่าโลกแบน จนถึงกับไม่กล้าล่องเรือออกจากฝั่งไปไกล เพราะกลัวจะตกขอบโลก เหมือนดังเช่นเรือเดินสมุทรมากมาย ที่เมื่อออกเดินทางไกลโพ้นก็หายลับไปจากขอบฟ้าคริสโตเฟอร์โคลัมบัส เกิดเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เสียชีวิตวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหก ซึ่งเป็นนักสำรวจและพ่อค้า เขาได้เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปถึงทวีปอเมริกา เขาได้แล่นเรือพร้อมลูกเรือ เก้าสิบ คน โดยเรือนินา พินตา และซานตามาเรีย ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ภายใต้ธงชาติของสเปน หรือเป็นตัวแทนของประเทศสเปนนั่นเอง ตอนนั้นเขาจะไปที่อินดีส ซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศอินเดีย ด้วยความเชื่อว่าโลกนั้นมีรูปร่างเป็นทรงกลม เขาจึงกล้าเดินเรือไปในทะเลที่ไกลโพ้น โดยไม่กลัวว่าจะตกโลกแต่อย่างใด ซึ่งความเชื่อนี้เป็นที่ขัดแย้งกับความเชื่อในยุคนั้น และในที่สุดก็ประจักษ์ความจริงว่าโลกกลม โลกไม่มีขอบที่จะทำให้นักเดินเรือต้องตกโลกอย่างแน่นอน ก่อนหน้านั้น ใครที่ออกมาประกาศเรื่องโลกแบนไม่เป็นความจริง จะถูกลงโทษจากสังคมและผู้ครองอำนาจ เรื่องโลกแบนนี้มีอิทธิพลอย่างมากต่อความเชื่อและความคิดของมนุษย์ในสมัยกลาง จนเมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้ว กาลิเลโอ นักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลี ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง กล่าวว่า แท้จริงแล้วโลกเราไม่ได้เป็นโลกแบน ตอนนั้นคนทั้งโลกพากันเชื่อว่า โลกเรานี้แบนและโลกยังเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แต่กาลิเลโอไม่เชื่อเช่นนั้น ซึ่งสั่นคลอนความน่าเชื่อถือของศูนย์อำนาจการปกครองเป็นอย่างมาก เพราะกาลิเลโอมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักทั่วยุโรปในสมัยนั้น สุดท้ายถึงแม้จะถูกคุมขังและข่มขู่อย่างไรก็ตาม กาลิเลโอก็ไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ตนค้นพบ อันที่จริงทฤษฎีเรื่องโลกกลมมีมาตั้งแต่ในสมัยของนิโคลัสโคเปอร์นิคัส ซึ่งเสียชีวิตไปก่อนที่กาลิเลโอจะเกิด ยี่สิบ ปี เขาคิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาอย่างจริงๆจังๆ แต่ก็ไม่ได้ประกาศออกมา ด้วยเกรงอำนาจของผู้บริหารอาณาจักรในช่วงเวลานั้น แต่กาลิเลโอไม่เป็นเช่นนั้น เขากล้าท้าทายอำนาจของผู้บริหารอาณาจักร โดยการประกาศความเชื่อเรื่องโลกกลม และโลกไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล แต่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ออกมาอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม คัมภีร์กุรอานได้บอกเป็นนัยให้เราทราบเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อนว่า โลกนั้นมีสันฐานกลม ในบทที่ สามสิบเก้า อัสซุดมัต บัญญัติที่ห้า อัลลอฮ์ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลจักรวาล ได้ตรัสบอกเราไว้โดยมีใจความว่า พระองค์ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินด้วยความจริงอันชัดแจ้ง พระองค์ทรงให้กลางคืนม้วนเข้าไปในกลางวัน และให้กลางวันม้วนเข้าไปในกลางคืน และทรงให้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เป็นประโยชน์แก่มนุษย์ ทุกสิ่งโคจรไปตามวาระที่ได้กำหนดไว้ พึงทราบเถิด พระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจ ผู้ทรงอภัยอย่างมาก การที่กลางคืนม้วนเข้าไปในกลางวัน และให้กลางวันม้วนเข้าไปในกลางคืนได้ จะเกิดได้ในกรณีเดียวเท่านั้นคือ โลกต้องมีสันฐานกลม ช่วงเวลาที่คัมภีร์กุรอานถูกประทานลงมานั้น มนุษย์ยังไม่มีเทคโนโลยีที่จะออกไปนอกโลกเพื่อถ่ายภาพโลกทั้งใบได้ แต่อัลลอฮ์ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลจักรวาล ได้ประกาศอย่างท้าทายให้มนุษย์ค้นหาความจริง ในที่สุด มนุษย์ก็ประจักษ์ต่อความเป็นจริงข้อนี้ ดำรัสของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลจักรวาล ถูกต้องเป็นจริงเสมอ
ท่านผู้ชมครับหลังจากได้ชมสารคดีเราจะได้รับรู้ว่าองค์ความรู้ที่กุรอานได้บอกให้เราทราบนั้นเป็นความจริงเป็นแฟกต์ แล้วก็องค์ความรู้ที่เป็นความจริงเป็นแฟกต์นั้นจะมาได้จากทางเดียวก็คือผู้ที่มีความรู้อย่างถ่องแท้และแท้จริงนั่นก็คือความรู้ของพระผู้สร้างที่ได้ทรงสรรสร้างโลกและจักรวาล และในสัปดาห์หน้าเราจะมีเรื่องราวดีๆอะไรขอเชิญท่านผู้ชมติดตามชมได้ครับและในช่วงต่อไปขอเชิญพบกับสิ่งที่น่าสนใจแล้วต่อด้วยคุณอริยามินยีในช่วงกินดีมีคุณค่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ